เพิ่งประกาศร่วมงานกับค่ายยักษ์ใหญ่อย่าง RCA Record ไปไม่นานนะคะ มาวันนี้LALISA เขาอยู่ที่งาน Coachella แล้วค่ะ แฟนๆก็เริ่มคาดหวังนะคะว่าน้อง Lisa ถึงการไปปรากฏตัวที่งานนี้กันบ้างแล้วแหละ ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามกันได้เลยในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ เป็น move เปิดตัวได้จึ้งมากที่สุดแล้วนะคะสำหรับการเซ็นสัญญากับค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ของอเมริกาภายใต้ Sony Music Entertainment อย่าง RCA Record นะคะ ก็คือน้องของเราเซ็นสัญญาในฐานะศิลปินเดี่ยวนะทุกคน แล้วเป็นการเซ็นสัญญาที่ได้ผลประโยชน์ที่ดีที่สุดด้วย ความหมายก็คือว่าน้องจะออกผลงานเพลงเดี่ยวใหม่ค่ะร่วมกับค่าย RCA แต่ว่าบริษัทของน้องเองจะเป็นเจ้าของผลงานเพลงทั้งหมดแบบสมบูรณ์แบบ 100% เลย ซึ่งถือว่าเป็นข้อตกลงที่สุดยอดมากนะคะสำหรับศิลปินคนหนึ่งที่จะได้รับ แล้วก็สำหรับค่าย RCA Record นั้นถือว่าเป็นค่ายที่มีศิลปินดังๆ ทั้งในอดีตแล้วก็ปัจจุบันอยู่หลายต่อหลายคนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Elvis Presley นะคะ คุณแม่ Britney Spears Justin Timberlake Chris Brown Shakira Miley Cyrus Pink แล้วก็ Doja Cat อันนี้แค่ตัวอย่างนะคะ จริงๆมีมากกว่านั้นอีกเยอะ แล้วเขาก็เป็นค่ายเก่าแก่ด้วย รู้สึกว่าจะเป็นอันดับที่ 2 ซึ่งก่อตั้งมานานกว่า 120 กว่าปีแล้วนะ ผลิตทั้งผลงานเพลงแล้วก็ศิลปินให้โด่งดังขึ้นเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวเชียวค่ะ ก็การันตีได้จากรายชื่อศิลปินในสังกัดนั่นแหละค่ะทุกคน ก็ถือว่าตัวท็อปของวงการเพลงทั้งนั้นนะคะ นี่ก็เลยถือว่าเป็นอีกหนึ่ง movement ที่ตบหน้าเหล่าแอนตี้ของน้อง Lisa ได้แรงมากจริงๆ เพราะว่าหลังจากน้องออกจากค่ายเดิมไปเนี่ยเราก็มาเปิดค่ายใหม่เป็นของตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างคือมันมุ่งสู่ international อย่างแท้จริงอะค่ะ ประมาณว่าลาแล้วสาวน้อย K-pop ซึ่งมันก็ถูกต้องแล้วนะคะสำหรับวัยนี้แล้วก็สำหรับวงการอุตสาหกรรม K-pop ที่พอศิลปินอายุใกล้จะเลข 3 เนี่ย ความนิยมก็จะลดลงนะคะ เพราะว่าตลาด K-pop จะขายภาพลักษณ์ของศิลปินที่ดูอ่อนเยาว์น่ารักสดใส แล้วก็ทำให้เมื่อสาวๆแต่ละคนเนี่ยเขาเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่อะทุกคนจึงเป็นเรื่องยากนะคะ ที่จะรักษาภาพลักษณ์แบบเดิมเอาไว้ สุดท้ายก็จะถูกแทนที่ด้วยวงที่อายุน้อยกว่าอยู่ดีนะ อันนี้ก็คือสัจธรรมของศิลปินแล้วก็วงการ K-pop นะคะ ซึ่งมันก็สวนทางกับการเดบิวต์ของศิลปินฝั่งตะวันตกนั่นแหละค่ะทุกคน ถึงบอกไงว่า movement ของน้องเราอะสุดยอดมากนะ ถือว่าก้าวออกมาจาก YG แล้วการวางแผนงานทุกอย่างคือเป็นระบบมาก มีขั้นมีตอน คือรู้เลยว่าไม่ได้มาเล่นๆน่ะ แล้วก็การประกาศค่ายใหม่ก็มีการโปรโมทที่ยิ่งใหญ่ ประกาศผลงานการแสดงกับซีรีส์ดังไปอีก แล้วหลังจากนั้นก็ยังประกาศการเซ็นสัญญากับค่ายเก่าแก่อย่าง RCA Record อีก ถือว่าเราก็คือตอนนี้เป็น partner กับ RCA Record ไปเรียบร้อยแล้วนะ ก็เลยเป็นอะไรที่อยากจะบอกว่าคือน้องเสิร์ฟงานใหม่ให้แฟนคลับได้ถูกอกถูกใจมาก แล้วก็น้องเองนะคะได้บอกในแถลงการว่าหนูตื่นเต้นมากๆเลยที่ได้เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว RCA แล้วก็มั่นใจได้ว่าพวกเขาเป็นทีมที่ดีที่สุดที่จะสร้างแรงกระเพื่อมในการทำเพลงโซโล่ของหนูในอนาคต ในขณะที่ทางฝั่ง RCA เองก็ดูจะตื่นเต้นไม่น้อยเลยค่ะ ที่จะได้ประกาศออกไปว่าเอ้ยเราได้ Lisa มาร่วมงานกับเราแล้วนะ โดยปีเตอร์เอชแล้วก็จอห์นเฟลเกนสไตน์ค่ะประธานแล้วก็ CEO ของบริษัทเนี่ยเขาก็ได้ออกมายืนยันแล้วก็แถลงนะคะว่าพวกเขารู้สึกแบบภูมิใจมากๆเลยที่ได้เป็นพันธมิตรกับ Lisa แล้วก็บริษัท Launch Lisa เป็นคนที่มีความสามารถหลากหลายแล้วก็ทรงอิทธิพลในระดับโลกจริงๆ พวกเขารู้สึกตื่นเต้นจริงๆที่จะได้ต้อนรับเธอแล้วก็ทีมงานของเธอสู่ครอบครัว RCA Record ของพวกเรา และนี่ก็คือสิ่งที่เราจะได้เห็นผลงานเพลงเดี่ยวของน้องแล้วแน่ๆในอนาคตนะคะกับค่ายเพลงสัญชาติอเมริกันระดับโลกเลยค่ะถือว่าน้องแล้วก็ทีมงานเรียกว่าก้าวออกมาได้สุดยอดมากจริงๆเนอะกับการทำงานการถ่ายภาพตั้งแต่การก่อตั้งบริษัท Launch นะคะกับการร่วมเป็น partner กับทาง RCA ภาพโปรโมทอะไรทุกอย่างก็คือทำออกมาได้ดูดีมากจริงๆค่ะ น้องเลือกเป็นช่างภาพคนเดิมเนอะก็คือคุณไมค์อาสนินนะคะช่างภาพจากนิวยอร์กสตูดิโอที่เคยถ่ายภาพโปรโมทตอนประกาศค่ายของตัวเองไปแล้วก่อนหน้านี้อันนี้ก็ไม่ได้อวยเกินจริงนะทุกคนแต่คุณไมค์ซึ่งเป็นคนไทยเนี่ยถ่ายภาพแต่ละภาพออกมาแล้วแบบ มันดูมีเสน่ห์จริงๆอะค่ะแล้วก็เท่าที่แอดมินสังเกตดูคือน้องของเราก็จะสนับสนุนคนไทยแล้วก็ support ผลงานของคนไทยด้วยกันมาตลอดเลยนะทั้งทีมช่างภาพทีมสไตลิสต์หรือแม้กระทั่งทีมช่างหน้าแล้วก็ผมบางงานคือน้องก็เลือกใช้คนไทยด้วยเอาเป็นว่าณปัจจุบันตอนนี้ผลงานต่างๆที่ออกมาแฟนๆก็คือหาที่ติไม่ได้จริงๆนะคะก็มีแต่คำชื่นชมให้กับน้องแล้วก็ทีมงานนั่นแหละอีกอย่างหนึ่งที่แอดมินชอบมากๆเลยก็คือประธาน Launch เขาเล่นใหญ่ใจถึงจริงๆค่ะไม่มีการน้อยหน้าผู้ใดในปัตตภีนะคะจัดป้ายโปรโมทให้แบบเบิ่มๆ RCA X Lounge ทั่วกรุงอีกครั้งหนึ่งแล้วหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจัดหนักจัดเต็มขึ้นป้ายประกาศใหม่ค่ายใหม่ไปเนาะไม่รู้ว่าบอสเขาแอบแบบไปเก็บกดอะไรหรือเปล่านะคะทำนองว่าแบบอยู่ค่ายเก่าไม่ค่อยถูกโปรโมทไงทุกคนพอเป็นค่ายตัวเองบอสเขาก็เลยขอแบบเสิร์ฟให้ฉ่ำแบบนี้เลยนะแล้วก็เท่าที่แอดมินทราบก็ไม่ได้มีแค่ในกรุงเทพเท่านั้นนะคะแต่ยังมีป้ายใหญ่ๆอีกหลากหลายหัวเมืองนะคะในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นที่โซลปารีส LA นิวยอร์กแล้วก็ใกล้ๆงาน Coachella อีก อันนี้น่าตื่นเต้นมากจริงๆนะคะเพราะว่าล่าสุดค่ะบอส LALISA ของพวกเราเขาไปโผล่แถวๆงาน Coachella แล้วนะแล้ว 12 เมษายนตามเวลาท้องถิ่นที่นู่นก็จะเป็นช่วงงานเทศกาลดนตรีด้วยโดยน้องของเราได้โพสต์การ์ดต้อนรับจากทาง RCA Record ทีมลงทาง IG Story ส่วนตัวไปวันนี้นะคะซึ่งแปลเป็นไทยได้ประมาณว่า เราทุกคนตื่นเต้นมากที่จะได้ต้อนรับคุณเข้าสู่ครอบครัว RCA หวังว่าคุณจะชอบนะ ความพิเศษนี้เพื่อคุณโดยเฉพาะแม้ทะเลทรายจะร้อนระอุแค่ไหน แต่ขอให้คุณเนี่ยอบอุ่นแล้วก็มีช่วงเวลาที่ดีที่สุดเสมอแล้วเจอกันนะ อันนี้ก็เป็นข้อความที่แอดมินแปลมาคร่าวๆ แต่ว่าถ้าแปลผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะคะทุกคน แล้วก็พร้อมกันนี้น้องก็ยังถ่ายรูปคู่กันกับบิลบอร์ดป้ายยักษ์ใหญ่ใกล้ๆงาน Coachella อีกค่ะ งานนี้ก็เลยได้กลิ่นแรงมากค่ะแม่ว่าน้องน่าจะไปเข้าร่วมงาน Coachella ในปีนี้แล้วหรือเปล่า แต่จะไปขึ้นเวทีด้วยหรือไม่ อันนี้เราต้องรอติดตามกันต่อไปนะทุกคน แอดมินก็เลยไปหาความเชื่อมโยงกันมาว่าเฮ้ย ถ้าน้องของเราจะขึ้นเวทีอ่ะน้องจะขึ้นไปแบบเซอร์ไพรส์กับศิลปินท่านใดได้บ้างใช่ไหมหวยก็เลยมาออกที่ DJ Snake นี่แหละค่ะ กับเพลง SG Sexy Girl นะคะ แต่นี้เป็นแค่การคาดการณ์ล่วงหน้าของแอดมินเท่านั้นนะ แล้วน้องอาจจะไม่ได้ไปขึ้นเวทีของ DJ Snake ก็ได้ แต่ว่าน้องอาจจะไปดูคอนเสิร์ตของน้องไทล่า หรือไม่ก็แบบ เป็นของน้องซาบีน่าคาร์เพนเตอร์ก็อาจจะเป็นไปได้นะ เพราะว่ามีรายชื่อนะคะ line up แสดงที่ Coachella ในวันที่ 12 เมษายนนี้แอดมินก็รู้สึกว่าคนอย่างบอส LALISA ของพวกเราคงไม่ใช่แค่มาเดินเล่นๆแถวนี้แล้วมั้งคะ คือมันต้องมีนัยยะอะไรแน่ๆแล้วหรือเปล่าทุกคน ยังไงก็เดี๋ยวรอจับตาดูวันสองวันนี้ได้เลยนะคะ ว่าจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์แฟนๆไหม แล้วล่าสุดค่ะตากล้องคุณพี่นิโคลัสสุดหล่อตากล้องประจำตัวน้อง Lisa อีกคนเนี่ย ก็กำลังบินตรงจากปารีสมาลงที่งาน Coachella ด้วยนะ อันนี้แอดมินบอกเลยว่ามันก็น่าจะมีอะไรที่ไม่ธรรมดาแน่นอนแล้วไหมแล้วบอดี้การ์ดที่เคยทำงานร่วมกันกับน้องอีกที่อเมริกาค่ะ ก็กำลังจะไปที่งาน Coachella ปีนี้อีกด้วย เอาแหละทุกคน ส่วนน้องจะไปแจมหรือจะไปดูคอนเสิร์ตเพื่อน อันนี้ต้องรอติดตามกันได้เลยค่ะ แต่ถ้า ตากล้องพร้อมขนาดนี้แอดมินก็คาดหวังมากกว่านั้นแล้วนะ ยังไงก็เดี๋ยวต้องรอนะคะ รอความเคลื่อนไหวความคืบหน้าอีกทีนึงแอดมินบอกเลยว่าตั้งแต่น้องออกมาจากค่ายเนี่ยYG แล้วมาตั้งค่ายเอง เราสามารถหวีดงานกันได้บ่อยมากๆนะคะ แล้วมันเป็นอีกอย่างนึงคือมันสามารถคาดหวังได้ไงทุกคน คือมันอาจจะแบบเป็นอย่างที่เราหวังก็ได้นะอันนี้ต้องรอลุ้นนะคะ แล้วก็ถ้ามีความคืบหน้าอะไรเพิ่มเติม เดี๋ยวแอดมินก็จะนำมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนึงละกันค่ะ